ผมอยากจะรู้แล้วพี่รอยสักในตำนานของพี่เนี่ยมันเลียนแบบกันเยอะมาก
อันนี้คือพระอาทิตย์
ครับ
ไม่ใช่ยากันยุงที่คิดกันนะไม่ใช่ยากันยุงที่คิดกันนะไม่ใช่
วันนี้มีโอกาสเจอพี่แบงค์นะครับผมผมอยากจะเอาให้ตรงกับช่องผมหน่อยพี่ เพราะฉะนั้นอยากจะรีวิวรอยสักหน่อย ผมอยากจะรู้แล้วพี่รอยสักในตำนานของพี่เนี่ยมันเลียนแบบกันเยอะมากนะโดยที่ผมตอนที่ผมอยู่ข้างในนะพี่
ครับ
รอยสักอันนี้มันมีความหมายไงพี่
อันนี้อันนี้คือพระอาทิตย์
ครับ
ไม่ใช่ยากันยุงที่คิดกันนะไม่ใช่ยากันยุงที่คิดกันนะไม่ใช่
ผมไม่ได้พูด
คือพระอาทิตย์ไม่เป็นไรพี่เราโดนกันประจำอยู่แล้ว
ครับพี่
พระอาทิตย์ไม่มีวันดับ
อืม
ฝั่งนี้มังกรมังกรไม่มีวันตายมังกรเป็นอมตะ
อืม ครับพี่
ใช่ไหม ส่วนอันนี้ชื่อ ชื่อแม่ พิมพิสาอันนี้ชื่อคุณพ่อปฏิวัติ
อืม
แล้วหน้าอกก็เป็นรูปไมค์
อืม
รูปไมค์มันเขียนว่า my voice is my savior ก็คือแบบไมค์เป็นคนช่วยไมโครโฟนกับเสียงผมอะเป็นคนช่วยผมให้วันนี้
ช่วยพี่มีวันนี้ โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่แบงค์ สุดยอดครับพี่